oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาซีรีส์กันต่อคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ากำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่เกิดขึ้นนะคะ
จัดมา
ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นก็คือชื่อเรื่องก็คือโดโนวานที่รัก แต่ว่าก็ว่าพระนางคู่นี้เนี่ยนะคะ เขามาพูดคุยในรายการน่ารักน่าเอ็นดู ต้อนรับกันเลยลุคกับน้ำตาลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยหล่อสวยหล่อจริงๆ
ใช่แล้วทำไมวันนี้เรามาในลุคชุดขาวเลยอ่ะมันมันคือยังไง มันเกี่ยวอะไรกับในเรื่องปะเนี่ย
อ่าเราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ว่าอ่าสีที่น้ำตาลชอบมากที่สุดก็คือสีขาว
สีขาวคือวัน
อ่าฮะ
หรือว่าชอบมากที่สุดหรือว่าไม่แค่แบบชอบชอบ
นี้อยากมาแบบ ก็ชอบนะตอนนี้ชอบมากสีสีขาวชอบมากที่สุดคือไม่คือก่อนหน้านี้น้ำตาลเล่นแบบร้ายๆมาอะไรเงี้ยแล้ววันนี้
อ่า
อ่
ค่ะ
มาเล่นเป็นแบบคนดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นแบบสาวหวานเกาหลีอะไรเงี้ยก็เลย
า
อ๋อ
รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้อยากสร้างภาพให้ทุกคนจำว่า
อ๋
เออเรากลับมาเป็น
อย่าอย่าใช้คำ
อ
นางเอกอีกครั้ง
ว่าสร้างภาพเราก็มีเราก็มีมุมนี้ในตัวของเรา
หมายถึงว่า
ให้เห็นความ
เอง
เอาสีขาวเขาว่า
บริสุทธิ์ผุดพอง อ๋อ
นะ
เออ
สร้างภาพจดจำเนี่ยหรอปะไม่ได้ว่าสร้างภาพแบบ
โอเค
อ่า
นั้น
ไอในเรื่องคุณคุณไม่ถูกกันเหรอคะ หรือว่ายังไงทำไมดูต้องเซลกันต้องอะไรกันตลอดเวลา
เราถูกกัน
เรารักกันมากในเป็นในความเป็นดีโน่ดีโน่คือชื่อเล่นของเขา
เรารักกันมาก
ใน
กับแปม
ดีโน่
เรื่อง
ดีโดโนวานชื่อเล่นว่าดีโน่
ดี
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
โน่
โดโนวานนี่ชื่อพระเอกเหรอ
โดโนวานคือชื่ออ่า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 
ชื่อพระเอกค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โดโนวานที่รักหนูชื่อที่รักเหรอลูก
คือ ชื่อแปม
ใช่ครับที่รัก
<laughs> ไม่น่าใช่
อันนี้
โดโน
นะ
อันนี้เป็นคำเรียกของ
วานและที่รัก
อ๋
เขา
อ่าอ่า
อ
ชื่อแปมในเรื่องชื่อแปมค่ะน้ำตาลรับบท
ชื่อแปม
เออแปอืมแต่
เป็นแปม
โดโนวานเป็นใคร
แปมเคยเคยเคยเรียกดีโน่ว่าที่รักหรือเปล่า
คุณ
อะไรนะ
อุ้ย
เรียกว่าคุณอัน
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี้ฝันละเมอไปเองแล้วอะ
ไปพอต่อเราออกจากตรงนี้กันดีกว่าปะเราไปที่อื่นเถอะ
ไม่ใช่ที่ของเราจริงๆคุณผู้ชมฮะให้เขาอยู่กันสองคน
อ่าจริงๆ
อะไรเนี่ย
ไปไปได้เลยนะเราเราคุยกันเราคุยกันเองก็ได้
โอ๊ย
อ่ะสัมภาษณ์อันนี้
เฮ้ยแล้วคุณไล่จริงอ่ะ
เรื่องตัว
สคริปต์ลูกสคริปต์อ่ะถือ
โอเค
เออส่วนนี้
ไว้เออไป
จริงๆแล้วโดโนวัน
คำตอบส่วนนี้คำตอบน้ำตาลเอาไปสคริปต์คำตอบเอาไปเลย
โดโนวันที่รักนี่ชื่อชื่อมาจากไหนอะครับคุณน้ำตาล
ยังอีกก็ไม่
โอเค
เดี๋ยวนะแปลว่าในเรื่องเราจะเห็นเคมีของสองคนนี้แบบหนักๆเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มจากฝั่งโดโนวานก่อน
ครับ
ค่ะ
คุณเป็นนายแบบถูกไหมในเรื่อง
เป็นนายแบบเป็นนายแบบ
อ่าฮะเป็น
ในชีวิตจริงก็เป็น นายแบบนะครับ
อาจารย์กลัวคนลืมกลัวคนลืม
เป็นเอ๋อ ในชีวิตจริงเป็นอ๋องค่ะเป็นอ๋อง
เป็นออง คุณคุณหล่อนะอย่าทำอย่างนี้เลย
อ๋อขอโทษครับ
ซึ่งลุค
เอ่อ
อิชิคาว่านี่ตัวจริงคือเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วในเรื่องคุณเล่นเป็น
นั่นเป็นคนอเมริกัน
เป็นอเมริกันเลย
เราเราไม่ได้เล่าว่าเราเป็นลูกครึ่งอะไรแค่แบบเขาเป็นคนอเมริกันที่พูดภาษาไทยยังไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋อคุณแสดงเหมือนเหมือนกัน
ไม่ชีวิต
เออ
ครับ
จริงครับ
ชีวิตจริงอันนี้คือ
หยอกเย้าหยอกเย้า
อันนี้คือชัดขึ้นขึ้นมาเยอะมากแล้วเก่ง
เฮ้ยเก่งเก่งเก่งขึ้น
อันนี้
มาก
เยอะมาก
ชัดแล้วใช่ไหม
ชัดแล้วชัด
แล้วก็เข้าใจภาษาไทยเยอะขึ้น
หรอโอ้โห
ใช่
แล้ว
เยอะ
แล้ว
เอ
ขึ้นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
เขา
อ่าฮะ
เช่น
บียอนไปถึงภาษาลูแล้วค่ะแม่
เอ่อบางที
จริงมาก
จริง
พี่พี่ช่าง
บางที
ลุก
แต่งหน้าสอนสินะ
ตอนแรกเขาเล่นนี้ไงนางฟ้าคาบาเร่อยู่กับพี่เกรซพี่เกรซก็สอน
อ๋อ
อ๋อเห
อยู่
อืม
รอ
อยู่กองกระเทยกระเทยก็สอน
เออเอออยากอยากให้ลองพูดนะฮะแต่กลัวจะออกอากาศไม่ค่อยได้
อ๋อ
ใครอย่าเมาลุกเป็นภาษาลูนะคะดูเขารู้นะนี่
จริง โอ้ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
คุณ advance มากข้ามภาษาไทยไป
เลย
เป็นภาษาลูเลย
แล้วอะ
ไม่จริงคือเราจะรู้ คำเฉพาะคำที่พูดออกทีวีไม่ได้ ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์
เออ
ตัดตัดตัด
เท่าไหร่ เออ
เฮ้ยคุณก็รู้นี่ฮะ
ไม่ เออคุณก็รู้ไม่แล้วอยากรู้ว่าแล้วโดโนวานในเรื่องใช้ภาษาลูไหมคะ
ใช่
ไม่มีเนาะ
ไม่ใช่กำลังคิดว่าแปมสอนอะไรบ้างไหมแปมไม่น่าจะรู้
ในเรื่องใช่ไหม
สอนสอนแบบสอนบ้างสอนภาษาไทยศัพท์ที่แบบเป็นไทยยากๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือในเรื่องเราต้องสอนเขา
อ่าอ่าอ่า
ในเรื่องคือในเรื่องแปมอะค่ะเป็นรับบทเป็นครูอนุบาลซึ่ง
จริงๆเหรอ ค่ะ
แม่เขาเนี่ยเปิดโมเดลลิ่งอยู่ซึ่งนายแบบคนเนี้ยดีโน่เนี่ยเขาอยู่โมเดลลิ่งนี้แล้ววันหนึ่ง
อ๋
อ๋อ
อ่ะแม่ก็อยากให้เราไปเป็นล่ามแม่บอกว่าเขาเขาต้องการล่ามให้นายแบบแต่ว่าพอไปจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเขาอยากได้ผู้จัดการมันก็เลย
อ อ่า
อ๋อ
ทำให้เราแบบพลิกผันจำเป็นที่จะต้องไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาจากครูอนุบาลสาวกลายเป็นผู้จัดการให้นายแบบสุดหล่อ
อืม
อ๋อแล้วมันก็เลยเกิดความใกล้
อ๋อ
ใช่แล้ว
ชิด
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็มันยังมีอุปสรรคคืออ่ะเรามาทำงานร่วมกันคนมาทำงานร่วมกันสามารถมีความรู้สึกดีๆต่อกันได้แต่ว่าทางบ้านแปมเนี่ยตาเขาห่วงมาก
ใช่ใช่
อือ
แบบ
ห่วง
หือ
มากแบบ
แปม
ที่สุดเป็นแบบเป็นหัวโบราณเป็นแบบเป็นเหมือนแบบห่วงแบบลูกสาวห่วงลูกหลานอะไรอย่างนี้เลยแล้วเสร็จแล้วพอเขาแบบรู้ว่าเราเนี่ยจะมาคุยกับนายแบบหนุ่มคนเนี้ยเขา
อือหือ
เราเป็นต่างชาติด้วย
ก็แบบไม่โอเค
เขาไม่โอ
เออ
ไม่โอเคเลย
เคเลย
เออเอออ๋อแปลว่าในเรื่องนี้คือเริ่มมาคุณก็ชอบเลย
ก็ใน
ไม่ต้องรอนานละ
ก็คือร่วมงานกันไปร่วมงานกันมาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบตั้งคำถามในใจว่าเรารู้สึกอะไรกับเขาหรือเปล่า
ก็เริ่มเริ่ม
อ๋อ
จริงๆแปมก็ชอบชอบดีโน่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้าเขาอะ
เออ
เฮ้ย
เพราะอะไรพี่
โดนแวนฮะเป็นเรื่องที่เราไม่ควรพูดเองฮะเรื่องแบบนี้
เพราะอะไรเพราะอะไร เอออันนี้เจ้าตัวพูดเลยเนาะ
ใช่
พูดเลยดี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 
เออเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
เพราะอะไรก็ คนหล่อ
คนหล่อ เอางี้แปม
อันนี้เล่นเป็นดีโน่อยู่หรือเปล่า
แปมชอบดีโน่แล้วลุกอะชอบน้ำตาลปะ
เฮ้ยพี่เดียเอาจริงนะมันไม่ใช่ที่ของเรา
ไปเถอะ
พวกเราไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ่ะรอฟังเขาตอบ
อ๋อชอบน้ำตาลหรือเปล่า
เออ
อ่
อะไร
นี่
า
นี่แอร์
<laughs>
สิบวิเมื่อกี้ก็ประมาณแสนหนึ่งแล้วนะฮะ
เราได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
เอ๊ะแต่แต่ผมชอบเวลาเขาแบบยิ้มอะไรเงี้ยมันดูสื่ออะไรบางอย่างเหมือน
เออ ได้อะไร
โอ้โหนี่ตา
กันนะ
เออ
เจ้าชู้เอาจริง
อาน่า
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนเป็นคนดีมากเป็น
ๆเลอะเจ้าชู้ป่ะน้ำตาล
อืม
เป็น
คนดีมาก
อืม
คนจริงๆเป็นคนแบบรักใครคือรักจริงมากเป็นคนแบบว่าบูชาความรักเลยแหละลูกอะจร
จริงเหรอ
ว้าว
ิง
อืม
นี่แต่คุณเจอกันเรื่องแรกป่ะ
ว้าว
ไม่ไม่
อ๋อจริงๆเจอกันมาหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องแบบเจอกันแบบเต็มๆแบบนี้เป็นพระนาง
เออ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 
ใช่
เรื่องแรก
คู่กันเรื่องแรกค่ะ
แรก
อ๋อแต่แสดงว่าก็รู้จักกันมาระดับ
โอ้ยชอบ
ใช่แล้ว
หนึ่ง
อ๋อที่คุยกันได้สนิทแบบนี้คือมันสนิทอยู่แล้ว
เล่นเป็นพี่น้องกัน เล่นเป็นพี่น้องกันเรื่องที่แล้ว
ใช่สนิทกันแต่ว่าด้วยความสนิทแต่ว่าเราก็ในชีวิตจริงเราอาจจะแบบเหมือนลูกเขาจะมีเพื่อนเป็นแบบต่างชาติเยอะอะไรเงี้ยของ
ใช่
อืมอืมอืม
เราก็จะเป็นเพื่อนคนไทยอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนที่มาเล่นเรื่องนี้ตอนเวิร์กช็อปก็เลยสำคัญมากซึ่งทางผู้กำกับต้องขอบคุณผู้กำกับกับทีมงานที่ที่เหมือนเขียนบทมาได้อย่างแบบปู
ครับ
background มาให้เราอย่างละเอียดแล้วการเวิร์กช็อปก็คือเราหาตัวละครกันกันจนเจอแล้วเราก็
อืมฮึ
happy ทุกครั้งที่ที่ได้เป็นตัวละครนี้ค่ะ
อืม
อืม
ไม่เราเรื่องนี้มันคือยังไงมันจะมีแต่เรื่องของความรักความโรแมนติกให้เราลุ้นหรอมันมีอารมณ์อื่นๆอะไรแบบนี้อีกไหมคะ
มี vi- มี
จริง
violence ด้วยมีการแบบ
violence ความรุนแรง
ใช
เอ่อความรุนแรง่ด้วย
อ่าฮะ
จริงๆลุคเรื่องนี้บูหนักมากแล้ว
ฮะ
บูหนักมาก
หล่อมากหล่อตามที่เขาบอกเลย
คุณบู๊เหรอ
หรอ
บูบูเลย
เฮ้ยผมนึกไม่ออก
ต้องเรียนไหมเรียนหรือคุณต้องไปเรียนไหม
เรียนไหม
บูเนี่ย
เออ
ต้องไปเรียนต้องไปเรียน
เรียน
อ๋อ
สักสามคิว
ครับเป็นแบบว่าบู๊เตะต่อยอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ คือ
ใช่
บูแบบเวิร์กช็อปหนักมากก่อนก่อนที่จะถ่ายซีนนั้นก็แบบประมาณสิบชั่วโมงกว่าที่จะแบบฝึกฝึกแต่ละท่าทีละ
โอ้โห เฮ้ยคุณทุ่มเทมากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ใช่แล้ว แล้วตอนถ่ายทำเนี่ยมันแบบมีมีการพลาดกันเกิดขึ้นได้
เห็นบอก
เพราะว่าคิวบูบางทีมันต้องมีการเล่นจริงเนี่ยลูกเขาก็เล่นจริงเจ็บจริงไปเลย
อืมฮึอืมฮึ ใช่
อืม
อ๋อ
ใช่
ไม่ห่วงหน้าตรงหน้าตาจะพลาด
แล้วที่
อ๋อก็ก็ก็เป็นห่วงแต่
เลย
เป็นห่วง
เขาเต็มที่ไง
เป็นห่วง อ่าเต็มที่แต่เห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้คุณก็ต้องถอดเสื้อเยอะเหมือนกันมันเป็นไงบูแล้วมันร้อนเหรอหรือว่าถอดเพราะอะไร
<laughs> เต็มที่ เออมันร้อนมากเลยอ่ะ
เหงื่อออก
นี่ว่าจะ
เอาเอาเออเอออ่ะสตูมันร้อนอ่ะถอดเลย
เอออ่ะเอาเลย
อย่า
น้ำตาลมาอ่ะ
ฮะ
ท้านะพี่
น้ำตาลจับ
เขากล้านะ
อ่า ไม่ไปแล้วเรียบร้อย
เขาเป็นสายถอดอยู่แล้วคนนี้
เหรอในเรื่องก็คือจะมีแบบว่าโชว์ซิกผงซิกแพคด้วย
เอาเหรอ
เกือบทุก อี พี เลยครับ
โอ้โห
เอ้ย
เขาเป็นแบบ sexy boy
วิดี จัง
เอ
สุดๆ
Sexy Boy ใช่
หรอ
อนี่
มันมีที่มาของการถอดไหม
เอางี้
มันยังไง
มันมีที่มาเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นนายแบบเขาจะต้องแบบถ่ายกับหุ่นถ่ายอยู่ทะเลรวมไป
อ๋อ
อืมอืมอืม
ถึงจริงๆเมาก่อนเขามีสาวๆเยอะ เรื่องนี้เขายังมีพี่แอริน แล้วเขาก็ยังมีพี่ตองภัครมัยอีกที่เป็นสาวๆของเขาที่มาเข้ามาทำให้เราวุ่นวายหัวใจ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
โอเคไม่ธรรมดาแล้วใช่
เออน่าดูนะ ลุคก็คือจะมีถอดทรงถอดเสื้อ
ค่ะ
นี่ก็จะถอดรูปแบบอื่นๆที่เคยเล่นออกไปแล้วโชว์
อ่
ตกใจ
ความหวานแทน
ตกใจ
า
ตกใจ
เป็นสาวหวานไง
สาวหว
อ่
อ่า
านใช่แล้ว
า
อุ้ย
ค่ะ
หลายคนอยากดูแล้วตอนนี้บิวคนดูของเราหน่อยสิ
ค่ะ
คืออยากอยากให้อยากให้ดูเพราะหลายเรื่องโอเคหนึ่ง chemistry
เอายะ
เออ เอาอย่าเอาอย่า
ก็คือให้เรียนเคมีเออ
สองบู
โบ๊ะ
สาม love scene ดี
อ๋
love scene ดีมากดี
เอ้
อ
สุด
ย
ชอบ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 
ๆดีมากคือตอนที่เราถ่ายทำกันเราก็ก็ยังรู้สึกชอบกับกับซีนที่เราถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริง
อ่าอ่าอ่า
ๆ มันมีจริง ๆ ช่องเรื่องนี้มันอาจจะดูแบบ เอ้ย ตอนแรกคนสงสัยว่า comedy หรือเปล่า จริงๆ มันคือโรแมนติกโรแมนติกดราม่าด
มันคือ romantic drama
อืม
ราม่าเลย เราก็จะได้เห็นการแสดงของลุคอีกขั้นหนึ่งที่น้ำตาลก็รู้สึกประทับใจที่ได้ที่ได้ร่วมงานกับเขา
อืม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 
อ่
ครับพี่
ค่ะ
า
เดียวผมชอบไว้ของสองคนนี้มากเลยอะทั้งคุยกันเองแล้วก็ตัวเองยังชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะไม่ดูไม่ได้จริงๆนะฮะนี่คือซีรีส์เรื่องโดโนวานที่รักทุกวันพุธและพฤหัสบดีเริ่มตอนแรกสิบสิงหาคมนี้นะครับสองทุ่มครึ่งช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ฟรีที่แรกที่ True ไอ ดี สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
โอเค
เย้
ใช่วันนี้ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะมีอะไรอยาก
ฝากเรื่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
จะจะฝากอีกเปล่ามีอะไรอยากพูดอีกเปล่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อยากให้ดูสดมากกว่าแบบดูสดไปด้วยกันแล้วน้ำตาลก็จะคอยแบบอัปเดตผ่าน
เออ
Twitter ด้วยก็จะได้มีการพูดคุยกัน ก็อยากจะ
อ่
เออ
ชวนทุกคนมาดูสดพร้อมกันวัน
า
เออเออเออ
ที่สิบสิงหาคมนี้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม สิบห้าค่ะ
พี่เดียเราไปจัดสตูดิโออื่นดีกว่า
ไปคุณหมดเวลาแล้วให้เวลาคุณไปหยอกล้อหยอกเอินกันวันนี้ขอบคุณมากนะ
พยายามทำลายสมาธิ ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากขอบคุณ
คะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
มาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ